สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ Tm thai gamer ใน Minecraft เอาชีวิตรอด วันนี้เป็นวันที่เราไม่ได้ไปสร้างสวนสัตว์ เพราะว่าอุปกรณ์ของเราเนี่ยเริ่มพังเริ่มยับแล้ว ก็เลยว่าเออ เดี๋ยวเราจะมาซ่อมอุปกรณ์กัน แล้วก็จะมาหาอุปกรณ์เพิ่มด้วย ชุดเกราะก็โอเค อันนี้ขาด mending ใช่ไหม กางเกงก็อันนี้เป็นเกราะสำรองไม่ค่อยเทพมาก เรายังไม่มีร้านค้าวิลเลจเจอร์มันก็จะลำบากหน่อย เอาสิ่งที่สำคัญที่สุดก่อนแล้วกันก็คือ pickaxe เอามาสักนิดหนึ่ง เราจะมาลองดูว่าเราจะได้อะไรบ้าง เนี่ยคือน้อยมากอ่ะ นี่น่า enchant มาไม่ค่อยไม่ค่อยได้ของดีเลย อันนี้ unbreaking โอเค อันนี้ถือว่าดีอยู่ ไม่แย่ไม่แย่ แต่ดู pickaxe สิ ได้ unbreaking เหรอ ลอง โอเค Silk Touch ก็ถือว่าดีใช้ได้ ขาดแค่ mending แล้วก็ efficiency อีกขั้น อันนี้เป็น unbreaking เหมือนกันอะ โอ้ ได้แบบเดิมเลย ก็ถือว่าใช้ได้ เราพยายามตุนพวก Silk Touch ไว้เยอะ เพราะว่า Silk Touch เนี่ยเป็นอะไรที่ดีในการก่อสร้างเลย วันนี้ก็เป็น อี พี สบายๆ นั่งฟาร์มไปเรื่อยๆ ว่าจะได้อะไรบ้าง อันนี้ โอ้ กากมาก นึกว่าจะได้ของดี นี่ก็คืออุปกรณ์ของเรานะตอนนี้ ตอนแรกเนี่ยมันพังเยอะกว่านี้ เราได้ซ่อมไปแล้วส่วนหนึ่ง ก็คือยังมีที่เหลือที่เรายังไม่ได้ซ่อมส่วนน้อย แล้วเราจะมาหาเพิ่มด้วย เพราะว่าตอนนี้คือ อุปกรณ์ของเราเนี่ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ beacon ก็ยังไม่มีใช่ไหม เดี๋ยวเราต้องหา beacon ใน อี พี ที่ประมาณ ห้าสิบ กว่า เออ เดี๋ยว ห้าสิบ กว่าไปแน่ๆ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่ายังไม่พร้อมเท่าไหร่ ก็คือยังคิดคอนเทนต์ไม่ออกว่าจะฆ่า Wither แบบไหนดี เอาง่ายก็คืออยากได้เป็นพวกเขาเรียกว่าอะไร เป็นค้อนก่อนอะแล้วค่อยมาฆ่า Wither น่าจะเป็นอะไรที่ดีกว่า อยากใช้อาวุธใหม่ฆ่าไงแบบตกลงมาจากฟ้าฟาดทีเดียวฮิตเดียวตายเลย ต่อมาก็คือในเรื่องของ shovel shovel เนี่ยก็จะเป็นสิ่งสำคัญเลยนะ สำคัญยังไงเพราะว่าเราต้องขุดทรายมาทำกระจกใช่ไหม ก็เลยต้องใช้ shovel ที่ดีหน่อย โอ้โห แต่ถ้าเป็น shovel เนี่ยด้วยนิสัยส่วนตัวของเราเนี่ยเราจะ enchant สุดแค่ขั้นสี่ แต่ว่าทำไม enchant ขั้นสี่เองล่ะ ก็คือขั้นสี่กับขั้นห้าเนี่ยเราหาความต่างไม่เจอ พูดตรงๆคือหาความต่างไม่เจอ พูดยังไงดีอ่ะ มันก็เร็วเท่ากันอ่ะ ก็เลยเอาแค่ขั้นสี่ดีกว่า แล้วก็เวลาเราไถ sand อย่างเงี้ย เราจะไม่เอา beacon มาวางนิสัยส่วนตัว เพราะว่า มันหาความต่างไม่เจอเหมือนกันอะแค่ขุด sand เองทำไมต้องเอา beacon มาวาง เออ ในที่นี้มันแล้วแต่คนด้วยว่าเขาจะเล่นกันแบบไหน แต่ส่วนตัวเราเล่นแบบนี้ เช่นดาบอย่างเงี้ย ดาบเราก็จะไม่ใส่ knockback เพราะว่ามันจะทำให้เราเล่นยากขึ้น ก็คือกับ creeper อาจจะไม่ยากแต่กับพวกม็อบที่โจมตีระยะไกล พวกโจร พวก skeleton อย่างเงี้ย เป็นอะไรที่ยากขึ้นมากๆ แล้วก็ชุดเกราะเราจะไม่ใส่ thorn เพราะว่า thorn เนี่ยมันอาจจะเป็นสิ่งที่เหมาะกับ พี วี พี ก็จริง แต่ว่าเราเล่นแบบ พี วี อี ไง ก็เลยอาจจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่ การเล่นแบบ พี วี อี คืออะไร ก็คือการเล่นแบบที่เราเล่นอยู่นี่แหละ ก็คือไม่ได้สู้กับคนเล่นแบบเล่นแบบโซโล่เดี่ยว ก็คือผู้เล่นคนเดียวในโลกเดียว ก็อย่างเช่น Minecraft เอาชีวิตรอดอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นการเล่นแบบ พี วี อี อย่างหนึ่ง ถ้าเกิดการเล่นแบบ พี วี พี คืออะไร พี วี พี ก็เช่นไปลง map ตบกันกับเพื่อนอย่างเงี้ย ก็คือ พี วี พี แต่ส่วนตัวเราเล่น พี วี อี เป็นหลัก ถามว่าจะมีโอกาสเปิดให้พวกเขาเรียกว่าอะไรอะคนดูเข้ามาเล่นไหม ก็อาจจะมีในอนาคต มันจะต้องป้องกันพวกเกรียนด้วยใช่ไหม เพราะว่ามันอาจจะมีพวกเกรียนเนี่ย ที่เราที่มีคนถามว่าอยากเล่นกับเราแล้วเราพยายามแบบไม่ตอบ อย่าแบบอย่าเพิ่งอย่าคิดว่าเราหยิ่งนะ ก็คือแบบเนี้ยเนี่ยเราตั้งใจที่จะเล่นคนเดียวใช่ไหม แล้วก็จะพูดยังไงดีอะ เราค่อนข้างที่จะกลัวพวกเกรียนด้วย เอาทุกตรงเลยนะก็คือหนึ่งแบบนี้เป็นแบบที่เราตั้งใจเอาไว้เล่นคนเดียว ก็คืออยากรู้ว่าสามเวอร์ชันเนี่ยเราจะได้สักแค่ไหน แต่อาจจะอาจจะไม่ถึงสามเวอร์ชันนะ อาจจะสักหนึ่งเวอร์ชันสองเวอร์ชันอย่างเงี้ย เราอาจจะอยากจะรู้เฉยๆว่า world เราจะได้ประมาณไหน ต้องเจาะผนังสินะ มา เอ้ย นั่นไง ร่วงลงมาหมดเลย ฟาร์มทองนี่มันแหล่ง อี เอ็กซ์ พี ชั้นดีจริงๆ แถมได้ทองมาด้วย เป็นแหล่งที่เราชอบมากๆเลย ฟาร์มทองเนี่ยแนะนำให้สร้างช่วงต้นเกมเลยนะ ถึงเวลาแล้วสินะ Fortune เหรอ Fortune อันนี้เป็น Fire Protection เหรอ Fire Protection มันไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ เราต้องการ Respiration อะ เพราะหมวกเราขาดตอนเนี้ย หมวกเราขาด Respiration โอเค ไม่ได้ อ่ะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร หรือ เอ้ย ไม่ใช่ผิดอัน อันนี้เออ ก็ต้อง re-enchant ทิ้ง เพราะเราต้องการ Respiration เป็น enchant ที่ทำให้เราหายใจใต้น้ำได้นานขึ้น ก็เป็นอะไรที่ดี Projectile Protection มา โอเค โอเค อันนี้เขาเขาไม่แกล้ง เขาให้เราเลย เขาบอกอยากได้ใช่ไหม เอาไปเลย โอเค เราก็ใส่ไปเลย เช็คก่อนว่าเป็น Protection ไหม อ่า ใช่ โอเค ฉันก็ สิบเก้า เลเวล อ่ะ เอามาเลย เลเวลหาใหม่ได้ โอเค หมวกเราตอนนี้น่าจะเป็นขั้นสูงสุดแล้ว ใส่ไปเลย ไม่รวมทอนนะ เพราะว่าทอนเราไม่ค่อยชอบใส่ เป็น enchant ที่เกลียดมากๆ กางเกงนี้รวมเลยก็ได้ เราต้องการ Emerald อะ แต่โหไม่มี โอเค เดี๋ยวเราไปเอากระดาษก็ได้ เอากระดาษมาแลก Emerald นี่ เอามาเลย ตัวนี้หาตัวที่เป็น Mending อะ ตัวไหนที่เป็น Mending ตัวนี้เป็นทอน Mending อยู่ตัวไหน เราจำได้ว่าเราหาเจอแล้ว มันต้องมีเซ Mending อันนี้ตัวซ้ำ ไม่ เราต้องการไอตัวข้างๆเนี่ย โอ้ยก็น่าใช้หนังสือเหมือนกันนี่นา ก็นึกว่าตัวซ้ำ Mending อยู่ไหน แถวนี้หรือเปล่า ใช่ไหม ไม่ใช่ อันนี้เป็น Unbreaking หนึ่ง โอเค นี่ล่ะ ไม่ใช่อีก เอ้า มันจะหาไม่เจอได้ยังไง งง แต่แถวนี้ไหม นี่มันตัวซ้ำ Mending อันนี้ไง ใช่ไหม เออ คือต้องการ Mending หลายๆเล่มอะ เอามาเลย หนึ่ง นี่ โอ้ ได้สองเล่ม อยากได้อีกเล่มก็ นี่ แลกเลย กระดาษ แหล่งฟาร์ม Emerald ของเรา นี่ นี่ตัวทำแผนที่ แต่พวกนี้รับแลกกระดาษเหมือนกัน หมดละ ไหน นาย มา จะไปไหนอะ เอาแลกไม่ได้แล้วเหรอ โอเค ต้องรอเขา restock ของใช่ไหม เราอันนี้ก็ได้ Unbreaking หนึ่ง เราจะตีเป็น Unbreaking สอง แล้วก็ใส่ปีก เอาหนังสือมาก่อน อยากได้หนังสือเยอะๆ เผื่อจะแลกได้เยอะๆ โอเคมา จากการ Unbreaking หนึ่ง สองเล่ม ไป เราเพิ่งรู้ว่าเราใส่ลายชุดเกราะให้ผิดตัว โอ้ย โอเคมา แก้ได้อยู่ ได้แล้ว จากนั้นก็ใส่ Mending ไม่น่าใส่ลายชุดเกราะผิดตัวเลย นี่ได้มาแล้วเสื้อขั้นสูงสุด ไม่รวมทอน ก็เป็น enchant ที่เรามีเรียบร้อย Efficiency มาใส่ Mending ที่ให้ Silk Touch เพราะว่า Pickaxe เนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดมาซ่อมกันเลย นี่แหละคือวิธีซ่อมอุปกรณ์ของเราก็คือใส่ Mending แล้วก็ยืนอยู่เฉยๆหน้าจุดฆ่าพวกซอมบี้หมู อย่าลืมซ่อม shovel ด้วย หนังสือมักจะได้ของเกลือจริงไหม โอ้ ก็ได้การตกจากที่สูงมา ก็ใช้ได้อยู่ นึกว่าจะเกลือกว่านี้ ใส่ Feather Falling ให้รองเท้าเลย รองเท้าเกาะสำรอง เลยยังไม่มีโฮใช้เลยเอาโฮมาเลย เลยยังไม่มีโฮใช้เนาะ โฮดีๆอ่ะ อืม เดี๋ยว ขอเลเวลหน่อย มา อืม โอเค ก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แล้วก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น ได้โฮมาใช้แล้ว โอเค เก็บไปเลย ขวานอันนี้ก็เก็บให้เรียบร้อย Unbreaking สองเล่มที่เหลือเราไม่รู้ว่าจะใส่กับอะไรก็เว้นไว้ก่อนแล้วกัน โอเค สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Tm thai gamer ด้วย สำหรับวันนี้บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ